สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ ช่องสอเสือ channel จะมาทดสอบดักปลาไหล ด้วยเหยื่อตับไก่ ซึ่งเมื่อวานดักไว้ด้วยกัน3หลังนะครับ ครับลักษณะของหมาย เป็นสระกับลำห้วยเล็กๆอยู่ข้างกันนะครับ เราลองมาดูผลงานกันนะครับ ว่า เหยื่อตับไก่ จะได้ปลาไหล สักตัวสองตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันเลยครับ หมายแรกครับ ดักปลาไหลเหยื่อตับไก่ จะใช้ได้ผลหรือเปล่า จะมีปลาไหลเข้ามากินเหยื่อหรือเปล่านะครับ หมายแรก หมายแรกนะครับ นี่ครับดักไว้ตรงนี้ครับ จะได้ไหมเอ่ย หมายแรก เจ็บมือ หมายแรกไม่น่ามีตัวครับ เปล่าครับ ไปดูหมายที่สองเลยครับ ดักปลาไหล เหยื่อตับไก่นะครับ จะมีตัวไหมครับหมายนี้ ดักไว้ตรงนี้นะครับ จะได้ลุ้นไหมครับ หมายที่สอง ดักปลาไหลเหยื่อตับไก่นะครับ ไม่มีตัวครับหมายที่สอง เงียบกิ๊บครับ มาดูหมายที่สามครับ หมายสุดท้ายละ จะได้ตัวไหมครับ หมายที่สาม หมายที่สาม หมายที่สามนะครับ จะได้ลุ้นไหม เหมือนมีตัวครับ เหมือนมีตัวครับหมายที่3แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ นะครับ ดักปลาไหล เหยื่อตับไก่ครับมีตัวเป็นโดนครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับผลงานวันนี้ครับจัดไปด้วยกัน2ตัวนะครับ ดักปลาไหลเหยื่อตับไก่นะครับ